สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่อมหอยเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ น่ากินบ่ ส่วนเครื่องปรุงสาวลาวใต้ก็แบบเฮาปรุงใส่น้ำแล้วก็คั่วเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ปรุงให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง ใส่แต่ผักอีเลิศ ใส่แต่ผักนางเลิศ กับผักนางตู้เนาะ เครื่องปรุงเฮาก็ใส่ปลาแดก ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็หั่นอันตะไคร้ใส่นำเด้อพี่น้อง แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวเบื่อเนาะ โอ้ เว้าผิดเว้าถูกเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ น่ากิน น่ากินเด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็สิพาพี่น้องมาทอดปลาส้มนำอีกเนาะ หลังจากที่เฮาอ่อมหอยแล้ว เฮาก็สิมาทอดปลาส้มเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ น่ากิน น่ากินเนาะพี่น้องเนาะ มาทอดนำสาวลาวใต้ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ปลาส้มสาวลาวใต้กันเนาะ ทอดนำสาวลาวใต้ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิสีเหลืองน่ากินส่ำใดเนาะ ปลาส้มนี่สาวลาวใต้ก็ซื้อมาแต่ตะการเนาะพี่น้องเนาะ พอดีไปบ้านแฟนมาก็เลยแวะซื้อมาเลยเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อ น่ากินส่ำใดเนาะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สีเหลืองได้ที่เลยพี่น้อง สาวลาวใต้ก็สิเริ่มทยอยเอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
สุกแล้ว สุกแล้ว
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ເດີ ໂອ້ ສີໜ້າກິນເນາະ. ໄປກິນເຂົ້າກັບທີມງານສາວລາວໃຕ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຕາແຊບ ຕາແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວລາວໃຕ້ກໍຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງ.